สวัสดีค่ะ มาอยู่กับน้องจ๋าในช่องกระบะกับจ๋าค่ะนะคะ วันนี้น้องจ๋าขอเอากระบะยกสูง 3 คันมารีวิวให้ชมนะคะ บอกเลยว่ามีแต่คันสวยๆนะคะ ใครตามหากระบะสวยเกรด A อยู่น้องจ๋าพร้อมเสิร์ฟนะคะสำหรับ 3 คันนี้ที่น้องจ๋ารีวิวนะคะ วันนี้ก็คือมีรีโวหน้าหล่อ 2 คัน แล้วก็มีในส่วนของ Isuzu นะคะ D-Max 1 คันนะคะ ซึ่งเป็นตัวยกสูง 3 คันนะคะ แต่ว่า D-Max เนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวแคปนะคะ ใครอยากได้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ทั้ง 3 คัน มาเริ่มคันแรกกันเลยนะคะ กับ D-Max 1.9 ตัว Z นะคะ คันนี้ราคาค่าตัวเพียง 489,000 บาทเท่านั้นนะคะ แต่ตัวรถสภาพรถคือสวยสดมากนะคะ ใครอยากได้นะคะ เอาไปไว้ใช้งานได้เลยนะคะ คันนี้เนี่ยเป็นรถหน่วยงานนะคะ เป็นรถหน่วยงานที่ปลดระวางมาแล้วนะคะ แต่รถเนี่ยยังได้รถเกรด A เหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชมใครชอบแบรนด์ D-Max แล้วอยากได้แคปพร้อมหลังคาแคลรี่บอยน้องจ้าจ๋าแนะนำเป็นคันนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆนะคะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะเขี้ยวคมๆหล่อๆ2เขี้ยวแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับทะเบียนเดิมๆนะคะ2ทะเบียนเท่าฮอดฮุก4062นะคะ ไฟหน้านะคะ โปรเจคเตอร์นะคะ ไฟ daylight ครบนะคะล้อแม็กอลลอยยางสวยๆเลยค่ะคันนี้นะคะ ได้ยางอย่างดีเลยนะคะล้อแม็กอลลอยยางยี่ห้อดันลอปนะคะ ดูเบ้าโช้คก็บอกโช้คช่วงล่างค่ะนะคะ ทุกคนใครที่อยากได้กระบะสวยๆนะคะนึกถึงน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ได้เลย ถ้าอยากจะออกฟรีดาวน์น้องจ๊ะจ๋าก็สามารถทำให้ได้เช่นกันนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆ น้องจ๊ะจ๋าพร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ รถอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทยซอย 68 ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพนะคะ คันนี้บอกเลยสวยสวยจึ้งมากๆนะคะ ไฟท้ายเดิมๆนะคะ ราคาก็ดีได้รถแบรนด์หลักแล้วถ้าเกียร์ออโต้เกียร์ Z ไปใช้งานคุ้มค่าจริงๆนะคะ น้องจ๊ะจ๋าเอามาให้ชมใครอยากได้ดูรีวิวคลิปเดียวๆแบบ ละเอียดทุกซอกทุกมุมทักหาน้องจ๊ะจ๋าเดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าส่งรายละเอียดนะคะ การรีวิวคลิปเต็มคันนี้ให้ดูนะคะ ทุกคนบอกเลยคุ้มค่าแน่นอน สวยมากนะคะ สีบรอนซ์เงินด้วยนะคะคันต่อมาหน้าหล่อกันบ้างนะคะคันนี้ได้4ประตูรถหน่วยงานเหมือนกันค่ะนะคะคันนี้ นี่ไม่มีหลังคาแคลรี่บอยนะคะใครอยากได้คันนี้รีบโทรหาน้องจ๊ะจ๋าด่วนเลยนะคะ สภาพสวยจริงๆคันนี้นะคะ ได้ในส่วนของ ปี 2018 นะคะ ราคา 519,000 บาทนะคะ หน้าหล่อสภาพสวยนะคะ สภาพเดิมมากคันนี้เดิมจริงๆนะคะ ใครชอบหน้าหล่ออยู่นะคะ รีบเอามาเอาคันนี้ได้เลยนะคะ แกบด้านข้างสวยเดิมนะคะ สภาพเดิมสภาพสวยๆนะคะคันนี้ใครสนใจทักทายหาน้องจ๊ะจ๋าได้นะคะ เป็น4ประตู คันนี้ไม่มีหลังคาแคลรี่บอยค่ะท่านผู้ชมนะคะ ราคานี้เอาไปเลยนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 9,000 บาทนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนที่ประมาณ 9,000 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ลูกค้าอยากได้แบบไหนจ๊ะจ๋ามีให้เลือกหมดเลยนะคะ ใครตามหาอยู่ไม่ควรพลาดเลยจริงๆนะคะ รีบ คว้าไว้เลยนะคะท่านผู้ชมสติกเกอร์ด้านข้างคำว่า Prerunner นะคะ ลูกค้านะนี่นะคะ โครเมียมสวยๆเดิมๆเลยนะคะ กระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้ามีครบหมดทั้งหมดเลยนะคะ สวยมากค่ะท่านผู้ชมนะคะ ทะเบียน 7กไก่มม7314 นะคะแคปทะเบียนไว้เลยนะคะ เบอร์โทรน้องจ๋าสามารถ add ไลน์ได้นะคะ แล้วก็กลิ้งกลางสายตรงหาน้องจ๋าเลยนะคะ รถกระบะน้องจ๋ามีตัวให้เลือกให้เยอะมากนะคะท่านผู้ชม มีตัวเลือกให้เยอะมากค่ะนะคะ แต่วันนี้น้องจ๋าเอา 3 คันมายกตัวอย่างให้ดูคร่าวๆนะคะ ว่าราคาต่างกันยังไงและสภาพแต่ละคันเป็นยังไงนะคะ วันนี้นะคะอ่ะมาดูคันนี้ต่อนะ คันนี้ 549,000 บาท ปี 2020 ไมล์150,000คันนี้น้องจ๋าได้รีวิวเดี่ยวลงไปแล้วเมื่อวานนะคะท่านผู้ชมน่าจะเห็นกันบ้างแล้วนะคะ แต่สภาพรถสวยคุ้มค่าจริงๆนะคะ คุ้มราคาเกินราคาแน่นอนนะคะ ไฟหน้าฮาโลเจนสวยๆนะคะ ไฟตัดหมอกคู่เดิมนะคะ ล้อแม็กอัลลอยเดิมนะคะท่านผู้ชมสวยมากนะคะ หลังคาแคลิบอยเนี่ยถ้าอยากได้เนี่ยเอาไปเลยจดทะเบียนให้ต่อทะเบียนให้นะคะรถกระบะเยอะจริงๆค่ะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ อยากได้แบบไหนทักหาน้องจ้าจ๋าวันนี้อยากจะบอกว่า 3 คันเนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ น้องจ้าจ๋าเปิดทำการทุกวันนะคะ ทุกอาชีพซื้อรถกับน้องจ้าจ๋าได้ทุกอาชีพ และก็ได้ทั่วประเทศ มีบริการส่งรถสไลด์ให้เหมือนกันนะคะ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่ คุณลูกค้าอยากจะซื้อสด อยากจะจัดไฟแนนซ์ก็สามารถทำได้นะคะรถที่น้องจ้าจ๋ารีวิวนะคะท่านผู้ชมนะคะทุกคันนะคะมีเล่มทุกคัน เรารับประกัน warranty เรื่องโครงสร้างว่ารถไม่ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้เล่มไม่ชำรุดสูญหายค่ะท่านผู้ชมนะคะ ถ้าอยากให้น้องจ๋าดูแลเคส อยากให้ช่วยเหลือเคสแก้ไขปัญหาให้นะคะติดขัดปัญหาตรงไหนโทรหาน้องจ้าจ๋าพ่อน้องจ๋าดูแลเคสเองนะคะ ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ในช่องกระบะกับจ๋านะคะ จะมีกระบะสวยๆมารีวิวให้ดูทุกๆวันแน่นอน ถ้ากดติดตามน้องจ๋าไว้ แล้วก็อยากได้รถสวยๆนะคะ รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ